ครูก้อยณัชชา ภรรยา เจมส์เรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์บรรยายความในใจในการถ่ายทำรายการสักวันฉันจะเป็นแม่ที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนประสบการณ์ของผู้มีบุตรยากเพราะครูก้อยก็เคยมีปัญหาผู้มีบุตรยากปลื้มร่วมฝ่าฟันอุปสรรคกับผู้หญิงจนได้เป็นแม่สมใจโดยครูก้อยณัชชาได้เล่าถึงความจริงในใจผ่านทางอินสตาแกรมณัชชาขีดล่างลอยยุศักดิ์ว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมความจริงในใจ ทุกครั้งที่ครูก้อยถ่ายรายการสักวันฉันจะเป็นแม่ได้สัมภาษณ์เคสแม่แม่ที่ประสบความสำเร็จมีลูกได้อย่างที่ปรารถนาต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมามากมายคนที่มียากก็ยากเย็นจริงๆบางคนทำ ไอ ซี เอส ไอ มาแล้วหลายครั้งเจอสูงสุดสิบเจ็ดครั้งบางคนต้องผ่าตัดช็อกโกแลตซีสต์จนเนื้อไข่หายไปหมดบางเคสเลาะผังผืดหลายรอบเป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่จนมดลูกบางมดลูกทะลุต้องอุ้มบุญบางเคสรังไข่เสื่อมก่อนวัยเหลือไข่น้อยมากเหลือไข่หนึ่งใบก็มีที่สำเร็จคลอดน้องไปแล้วทุกคนเคยผ่านจุดท้อแท้สิ้นหวังบางคนถึงขนาดซึมเศร้าต้องพบจิตแพทย์จากการสูญเสียลูกแท้งซ้ำติดกันถึงสามรอบแต่วันหนึ่งที่เขาได้มานั่งคุยกับครูก้อยนั่นคือวันที่เขาสำเร็จผู้หญิงคนหนึ่งได้สัมผัสกับความรักที่ลึกซึ้งเป็นรักที่เราเฝ้ารอเมื่อมองย้อนกลับไปในสิ่งที่เราทำเรายอมเปลี่ยนแปลงตัวเองปรับเปลี่ยนโภชนาการและพฤติกรรมจากสิ่งที่ชอบมากินมาทำในสิ่งที่เราไม่ชอบแต่เซลล์ชอบแล้วสุดท้ายการเตรียมตัวที่ดีและถูกทางบำรุงตรงจุดสำหรับคนมีลูกยากมันทำให้เพิ่มโอกาสสำเร็จได้ไข่คุณภาพดีขึ้นฮอร์โมนรังไข่ดีขึ้นมดลูกมีความพร้อมมากขึ้นได้ความรู้ในการตรวจค่าต่างๆในร่างกายเพื่อกลับมาประเมินตัวเองและวางแผนการเลือกใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ตรงกับปัญหาของตัวเองเมื่อเราได้มาแชร์และแบ่งปันกันมันช่างมีคุณค่ามหาศาลกับคนอื่นๆมันมีค่ามากกว่าการที่เราสำเร็จอยู่คนเดียว ทุกครั้งที่สัมภาษณ์แม่แม่ครูก้อยฟังเรื่องราวเส้นทางความพยายามจนถึงเป้าหมายได้ผลลัพธ์เป็นโซ่ทองคล้องใจของครอบครัวพ่อแม่มันมีความสุขใจอย่างบอกไม่ถูกความสุขของครูก้อยคือการได้ฟังข่าวดีจากแม่แม่แม้ว่าครูก้อยอาจจะเป็นเพียงแค่เปอร์เซ็นต์เล็กๆแต่วันที่แม่แม่บอกครูก้อยว่าขอบคุณนะคะครูก้อยครูก้อยเหมือนคนให้แสงสว่างให้ความรู้และแนวทางครูก้อยอย่าหยุดทำเพจนะคะหนูมีลูกได้เพราะครูก้อยก็ไม่รู้ว่าความสุขความชุ่มฉ่ำในหัวใจนั้นมันมาจากไหนบางครั้งหลังสัมภาษณ์นอนไม่หลับอะดรีนาลีนหลั่งเพราะในใจมันอบอวลมันมีพลังและหวนคิดถึงหน้าแม่แม่และบทสนทนาเหล่านั้นใช่แล้วการที่ชีวิตเรายังมีประโยชน์สำหรับผู้อื่นเราได้ใช้วิชาความรู้ที่ร่ำเรียนมา เราได้ใช้ประสบการณ์ชีวิตที่เหมือนโชคชะตาโยนโจทย์ยากลงมาให้เราแก้ไขและฝ่าฟัน ได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำให้ผู้หญิงหลายๆคนมีโอกาสสัมผัส pure love เหมือนที่ครูก้อยได้สัมผัส มันวิเศษจริงๆ ทุกวันนี้ครูก้อยมีเพื่อนร่วมทาง มีมิตรภาพที่ดีกับแม่ๆในเพจ แม้เราจะไม่ได้เจอตัวกัน เราเจอหน้ากันทางออนไลน์ แต่เราสัมผัสได้ถึงความรักและความไว้เนื้อเชื่อใจต่อกัน ปรารถนาดีต่อกันอย่างสุดใจแม่สัมผัสได้ครูก้อยก็สัมผัสได้ มันคือกำลังใจเดียวที่ทำให้ครูก้อยอยู่ต่อบนเส้นทางนี้ เส้นทางเดียวกับแม่ๆที่มีบุตรยาก แม้ตัวครูก้อยเองได้ผ่านจุดนั้นมาแล้วแต่ครูก้อยจะยังคงลงไปเดินร่วมทางกับแม่ในฐานะเพื่อนร่วมทาง และรุ่นพี่ที่มีประสบการณ์อะไรที่ครูก้อยทำได้อะไรที่ครูก้อยช่วยได้ครูก้อยยินดี เดือนสิงหาคมเดือนแห่งวันแม่ขออวยพรให้แม่แม่ทุกคนได้สัมผัสกับรักแท้ที่มีอยู่จริง อดทนตั้งใจ แล้ววันหนึ่งจะได้มามันช่างแสนคุ้มค่ากว่าทุกสิ่งที่เคยเจอ และอย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ครูก้อยผู้ก่อตั้งเพจสำหรับผู้มีบุตรยากบาบียันมอม ดอท คอมพานี ดอท ที เอช ติดตามคลิปสัมภาษณ์เคสผู้มีบุตรยากในรายการสักวันฉันจะเป็นแม่ที่ประสบความสำเร็จมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบสอง เอฟ ได้แล้วที่